เนี่ยมันมหาศาลมากนะครับ โดยเฉพาะประเทศผู้นำอย่างอเมริกาที่เขานะฮะเขามีบริษัทยาระดับโอ้โหขนาดนั้น ก็ซื้อตัวกัน เพราะว่าคุณหมอคนนี้ผ่าทุกเคสเรียนรู้ learning by doing เลยอ่ะคือเขาเรียนรู้จากการเขาผ่าแล้วก็เห็นว่า เฮ้ยพอเวลามันโดนน้ำตาลเข้าไปอ่ะหลอดเลือดเรามันอักเสบสมมติว่าหลอดเลือดเราปกตินี่ผมสมมุตินะครับ สมมตินี่คือผนังหลอดเลือดนะยาวๆแบบนี้ฮะ สมมติว่ามันกว้างเท่านี้ พอมันอักเสบอ่ะมันเหมือนผิวเราเลยอ่ะ ที่ไปไปโดนอะไรตีหรืออะไร มันจะบวม พอมันโดนน้ำตาลอ่ะผนังมันบวม ผนังบนกับล่างก็จะเหมือนกับบวมมาหากัน ก็จะตีบลงแบบนี้ แต่การอักเสบมันไม่ได้ถาวรเนี่ยครับ ร่างกายเรา มีภูมินะฮะมีเม็ดเลือดขาวในการไปช่วยทำให้การอักเสบเนี่ยมันมันหาย แต่ร่างกายคนมันแปลก เราสังเกตอะสมมุติว่าเรายกตัวอย่างว่าเราวิ่งแล้วกันวิ่งแล้วเราหกล้ม หัวเข่าเป็นแผลอักเสบแดงใช่พอแผลหายปุ๊บเนี่ยจะเป็นแผลเป็นที่มันจะปูดปูดนูนๆออกมา เหมือนกันหลอดเลือดก็เป็น สมมุติมันอยู่เท่านี้ใช่ไหมกินน้ำตาลซัดทุกวันกินน้ำอัดลมกิน processed food ชาไข่มุกอะไรก็ตามบวมมาอย่างนี้ฮะพอเวลาหายมันไม่กลับไปเท่าเดิมอะดิ มันคืนมาแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดการอักเสบนี้มัน เกิดทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็เกิดทำให้ผนังหลอดเลือดอ่ะมันเล็ก เพราะว่า มันบวมไปหายบวมไปหายอยู่อย่างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วก็จะเหลือแบบเล็ก แล้วมันก็จะตีบ พอเลือดเราวิ่งเดินไม่สะดวกออกกำลังกายหนักๆอะไร ก็จะเกิดอย่างที่ทุกคนเป็นวูบหมดสติ สโตรกเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เส้นเลือดในสมองแตก พวกนี้คือออกมาหมดแล้วว่ามันมาจากน้ำตาล แล้วก็อาหารที่มันเป็นเขาเรียกว่า ultra processed food เลย นะไข่เยี่ยวม้า แหนม ไส้กรอกนะฮะอาหารที่มัน process แบบจัดๆเลยอะนะครับไอ้พวกนั้นเป็นสาเหตุ ก็ฟังไว้แล้วลองคิดตามเผื่อจะหลีกเลี่ยงน้ำตาลรวมถึงแป้งได้จริงๆนะครับ เพราะว่าไอ้โรคที่พูดมาเนี่ย มันเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรมทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่เป็นโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะครับเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเราในยุคนี้ เสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่โรคที่เป็นกรรมพันธุ์นะ ก็ลองดูว่า เราเลือกได้นะครับ เราจะทำยังไงนะฮะ process คืออะไร process ก็คือ การ process ภาษาไทยคืออะไรครับ การ เปลี่ยนแปลงการ มีกรรมวิธีบางอย่างนะครับ ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนฟอร์ม วิธีการเอาไปหมักนะครับใส่สารบางอย่างเพื่อที่จะให้เกิด ผลลัพธ์บางอย่างที่เปลี่ยนไปก็พูดง่ายๆคือ processed food ก็คือไม่ใช่อาหารสดๆที่มาจาก ฟาร์มมาจากตลาดเป็นอาหารที่ผ่านการอ่ะสมมติผลไม้ ถ้าเป็นลูกเลยซื้อมาจากตลาดอันนั้นคือผลไม้สดแต่ถ้าเมื่อไหร่ไปคั้นเป็นน้ำอันนั้นคือ processed นะครับ แต่ process ธรรมดาอย่างแค่ผลไม้ไปคั้นเนี่ยยังไม่ได้ร้ายแรงถ้าพวก ultra process เอาไปดองอ่าผลไม้ดองแบบนี้แย่นะครับ น่าจะเคลียร์นะครับ ใช่ครับกระบวนการผลิตแปรรูปขอบคุณมากเลยครับใช่ครับการแปรรูปอาหาร ถูกต้องครับใช่เลย นั่นแหละครับก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนอายุสามสิบบวกผมว่าก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองอ่ะผมนี่ไม่สามสิบแล้วนะผมเลขสี่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราดูดีได้ในแบบของเรานะครับใครพอมีเวลาทำอาหารกินเองได้นี่จะ perfect มากเลยเพราะว่า ร้านเขาทำเป็นธุรกิจนะครับไม่ใช่เขาทำไม่ดีร้านทำดีๆมีเยอะมากนะครับแต่ว่า บางทีถ้าเราล้างผักเองอ่ะเราล้างใช้เวลาสิบห้านาทีล้างเขายังได้เลยแต่ว่าร้านค้าใครจะไปทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับถ้าเขาล้างให้เราสักรอบหนึ่งผมว่าก็ดีมากแล้วนะฮะ เอ่อเราคัดเลือกวัตถุดิบของเราเองได้เรารู้ว่าเราซื้อเมื่อไหร่เราเก็บแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมฝากไว้ก่อนที่วันนี้กินกระโดมจะลาไปเพราะว่า ผม อยากที่จะ ไปยิมก่อนเวลานิดนึงแต่ที่เก้าโมงครึ่งเองอ่ะจริงๆยังได้อยู่ผมเทรนตอนเที่ยงเดี๋ยวผมออกสักสิบโมง ฝากไว้อีกเรื่องนึงก็คืออาหารค้างคืนอืมอันนี้แบบ เป็นภัยใกล้ตัวเลยครับอันนี้ผมฟังมา จากหลาย การวิจัยหลายบทความจากคุณหมอเขียนจาก magazine เขียน journal ต่างๆที่พิมพ์ออกมาเนี่ยก็คือ บ้านเราเนาะยิ่งโอ้โหบ้านเรานี้ใช่เลย เมืองร้อนด้วยซื้อตู้เย็นกันทุกบ้านนะครับบางทีทานอาหารไม่หมดก็จะเก็บมาจากร้านอาหารใช่ไหมสั่งแบบอยากอยากกินหลายอย่าง กลับมาก็มาแช่ไว้ในตู้เย็นนะฮะ สามวันอย่างเงี้ยนะบางทีก็อุ้ยยังดมดูอุ้ยไม่เสียกินได้กินได้อุ่นกินนะครับ อันนั้นแหละอันตรายมากเพราะว่า หลายวัตถุดิบนะครับที่อยู่ในอาหารนะครับโดยเฉพาะพวกผักหลายๆชนิดเนี่ย หลังจากทำให้สุกแล้วอ่ะพอเราเก็บไปในตู้เย็นอ่ะมันจะก่อสารหลายๆสารเลย ที่มันเป็นสารแบบ อันตรายนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นพยายามทานของสดใหม่ทำก็กินให้หมดไปเลยถ้าของที่ร้านเหลือเนี่ยผมว่าเก็บก็เก็บสักวันหนึ่งอะ ถ้ามันไม่ได้กินละเราไม่มีเวลาอย่าเสียดายเลยครับผมว่า ถ้ามันเสียดายแค่อาหารแต่ท้ายสุดกินสะสมแล้ว ต้องมาจ่ายค่ายาแพงๆผมว่าไม่คุ้มนะครับไอ้ตรงนี้ก็ ฝากทุกคนไว้ด้วยเกี่ยวกับอาหารค้างคืนนะครับ จริงแล้วสั่งแต่พอดีกินแต่ให้มันพอดีทำกินเองก็ควบคุมปริมาณได้แบบนี้นะครับ แล้วรับรองว่า happy healthy life แน่นอนชีวิตก็น่าจะไม่ป่วยผมว่าดีที่สุด เราคนเดี๋ยวนี้แก่ช้ามากนะครับมีตัวแปรทุกอย่างทำให้เราเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่นะฮะอาหารการกินนะครับที่ถูกสุขลักษณะมากขึ้นนะครับถ้าเราใส่ใจเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงผมรับรองว่าหกสิบก็ยังออกกำลังกายได้สบายๆยังวิ่งได้นะครับยัง ไม่ลำบากคนอื่นๆนะครับ ทำไมเขามาให้ผมเทสว่าผมไม่ใช่ เอ ไอ เนี่ย เขาบอกอะไร select two object the same shape same shape ก็อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ อะไรเอ่ย same shape ก็ต้องเป็นสีเหลืองป่ะ อ้าวผิดอีก same shape หนึ่งสอง โอเค จะจะ verify ได้ไหมเนี่ยฮะ <laughs> ผมมองก็อ๋อเนี่ยเห็นละโอเค โอเค น่าจะได้มั้งครับลองดูโอเคใช่มีคนบอกมาแล้วว่าเป็นอาหารแปรรูป เขาบอกเนี่ย เอ ไอ ล้วนเลย <laughs> โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนมากครับคุยกันยาวๆเลยนะครับนี่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนอยู่กับโดมอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว เขาบอกวันนี้ พี่โดมข้อมูลเป๊ะจนเหมือน เอ ไอ เหรอเป๊ะจริงเหรอ อ๋อเราต้องเลือก two object that are the same shape ก็ H กับ H ใช่ไหม แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้กับอันนี้เหรอ ผมไม่เข้าใจเอาให้เขาเลือกเขาให้เลือก same shape ผมว่ามันก็ same มากอะนะ อืม ไม่รู้เว้ย อืม เลือกมั่วมาก same ไหม เฮ้ย ไม่ same ด้วยอะไม่ผ่านอะ มีคนบอกหน้าใสมากขอบคุณมากครับ <laughs> มีคนขำด้วย ไลฟ์เวลาไหนบ้างจริงๆโดมถ้าเกิดตอนเช้าก็จะเป็นอ่าคุยกับโดมนะครับเพราะว่าหลังวิ่งเสร็จประมาณแปดโมงแล้วก็ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะเป็นกินกับโดมก็ประมาณนะครับสิบเอ็ดโมงอะไรแบบนี้แต่วันนี้มาเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวผมจะกลับไป train ทิ้งท้ายนะครับก็ ใคร ไปลุยสงกรานต์มาเต็มเหนียวแล้วตะบะแตกไปแล้วอย่าลืมกลับมานะคุมน้ำหนักกันใหม่มาดูสุขภาพกันใหม่ออกกำลังกายกันใหม่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วกันวันนี้เดี๋ยวผมไป train ต่อ ครับสวัสดีครับ ไปแล้ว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 